นะคะ
อ่า
โน้มตัว
ไปอีกพร้อมพันพ่อพรรษาพร้อม
ไหนกันเดี๋ยว ไม่เอาไม่เอา
ไอ้นั่นก่อน
เอา
ทำอย่างนี้
อ่ะ
ยืนใช่ไหมเอา
แล้วก็ลุกยืนนะคะ
ลุก
เอาลุกยืนเลย
อันนี้ก็จะทำท่า
มาอันนั้นเราทำไม่ต้องละ
หนึ่งสองสาม
สามโน้มตัวอึ๊บ
โอเค
ยืนนิ่งๆอ่ะนับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบ
ไม่ใช่ขาเนี่ยมันไม่โดน
อ่าเป็น นิ่ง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  ดูกระจกเห็นกระจกไหมสวยยืนตรงเคารพธงชาติเลย หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหนึ่งสองสามสี่ห้า
ตูดงอน
หก เจ็ด
มันจะ
แปด
ต้อง
ตูดงอน
ยกอกขึ้น
เก้า สิบ
สวย
สามหนึ่งสอง
คุณต้องยืนกี่วินาทีเนี่ย
สาม สี่
นับ
ห้า
เท่าที่อาจารย์ไหวไม่ไหวก็ตอนนี้จะ
หก เจ็ด แปด เกาสิบ
โน้มตั้วลงนั่งเลย
สี่
ถ้าไหวก็จะยืน
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้าลง
อ่ะโน้มตัวโน้มตัว
อ่ะโน้มลง
น้องสาวพยายามเอาเข่าดันนี่
อ่า
ให้สุดนะให้สุดโอเคเก่งมาก